สวัสดีค่ะ คลิปนี้จัดทำโดยสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยขอนแก่น เมื่อครั้งที่แล้วเราพูดถึงสถิตินอนพาราเมตริกสำหรับการเปรียบเทียบ สอง กลุ่มใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสถิตินอนพาราเมตริกสำหรับการเปรียบเทียบหลายกลุ่ม ซึ่งเหมาะกับกรณีที่เราต้องการเปรียบเทียบข้อมูลมากกว่า สอง กลุ่มค่ะ แต่ข้อมูลของเราไม่มีการแจกแจงปกติค่ะ หรืออยู่ในระดับ ordinal ค่ะ สถิติระดับที่เราใช้ในบทนี้มี สอง ตัวค่ะ คือ Kruskal-Wallis Test สำหรับเปรียบเทียบกลุ่มอิสระมากกว่า สอง กลุ่ม และ Spearman Test สำหรับเปรียบเทียบข้อมูลที่สัมพันธ์กัน เช่น การวัดซ้ำในหลายเวลาค่ะ Kruskal-Wallis Test คือสถิติที่ใช้เพื่อเปรียบเทียบค่ากลางของมากกว่า สอง กลุ่มอิสระ โดยไม่ต้องสมมุติว่าแต่ละกลุ่มมีการแจกแจงแบบปกติ ซึ่ง Kruskal-Wallis Test เป็นทางเลือกของ One Way ANOVA เมื่อข้อมูลไม่แจกแจงปกติ มี Outlier หรืออยู่ในระดับ Ordinal ค่ะ ใช้กับข้อมูลแบบไหน ตัวแปรกลุ่ม Factor มีลักษณะเป็น Nominal มีมากกว่า สอง กลุ่ม เช่นกลุ่ม A B และ C ค่ะ ตัวแปรตาม มีลักษณะเป็น Ordinal หรือ Scale ที่ไม่เป็นปกติ เช่น คะแนน เวลา อันดับค่ะ โจทย์นะคะ ต้องการเปรียบเทียบคะแนนความพึงพอใจระหว่างพนักงาน สาม หน่วยงานค่ะ A B และ C ค่ะ สมมติฐานนะคะ เอช ศูนย์ เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม สอง เท่ากับ เอ็ม สาม ค่ะ หรือก็คือคะแนนความรู้ของพนักงานทั้ง สาม หน่วยงาน A B และ C ไม่มีความแตกต่างกันค่ะ เอช หนึ่ง เอ็ม ไอ ไม่เท่ากับ เอ็ม เจ ค่ะ อย่างน้อย หนึ่ง คู่ เมื่อ I ไม่เท่ากับ J หรือก็คืออย่างน้อย หนึ่ง กลุ่มที่มีคะแนนความรู้แตกต่างจากกลุ่มอื่นค่ะ ข้อตกลงเบื้องต้นนะคะ กลุ่มข้อมูลต้องเป็นอิสระกันค่ะ ตัวแปรตามต้องเป็น ordinal หรือ scale ค่ะ ข้อมูลไม่แจกแจงปกติค่ะ แต่ต้องสามารถจัดอันดับได้ค่ะ วิธีการทำใน เอส พี เอส นะคะ ไปที่ Analyze ค่ะ เลือก Non-Parametric Test ค่ะ จากนั้นเลือก Legacy Dialog ค่ะ แล้วเลือก K Independent Sample ค่ะ เราจะเอาตัวแปร score ลงใน Test Variable List ค่ะ และ Group ลงใน Group ค่ะ กด Define Group ค่ะ แล้วพิมพ์ หนึ่ง แล้วก็ สาม ค่ะ จากนั้นเลือก Kruskal-Wallis ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ค่า p-value เท่ากับ ศูนย์จุดสี่หนึ่งห้า ซึ่งมากกว่าระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า จึงยอมรับ เอช ศูนย์ ค่ะ สรุปได้ว่าคะแนนความรู้ของพนักงานทั้ง สาม หน่วยงาน A B และ C ไม่มีความแตกต่างกันค่ะ Spearman Test คือสถิติที่ใช้เพื่อเปรียบเทียบค่ากลางของกลุ่มที่สัมพันธ์กันมากกว่า สอง กลุ่ม โดยไม่ต้องสมมติว่าข้อมูลมีการแจกแจงแบบปกติค่ะ ใช้กับข้อมูลแบบไหน ตัวแปรต้นมีลักษณะเงื่อนไขที่วัดซ้ำ เช่น เวลา ก่อน ระหว่าง หลังค่ะ สถานการณ์ A B C ค่ะ ตัวแปรตาม มีลักษณะที่เป็น ordinal หรือ scale ที่ข้อมูลไม่แจกแจงปกติค่ะ เช่น คะแนน ระดับทักษะ ระดับพฤติกรรมค่ะ โจทย์นะคะ ต้องการทราบว่าคะแนนทักษะของพนักงานก่อน ระหว่าง และหลังการฝึกอบรม มีความแตกต่างกันหรือไม่ค่ะ โดยตั้งสมมติฐานว่า เอช ศูนย์ เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม สอง เท่ากับ เอ็ม สาม ค่ะ หรือก็คือคะแนนทักษะของพนักงานในช่วงเวลาก่อนอบรม ระหว่างอบรม และหลังอบรม ไม่มีความแตกต่างกันค่ะ เอช หนึ่ง นะคะ เอ็ม ไอ ไม่เท่ากับ เอ็ม เจ อย่างน้อยหนึ่งคู่ เมื่อ I ไม่เท่ากับ J ค่ะ หรือก็คือคะแนนทักษะของพนักงานในช่วงเวลาก่อนอบรม ระหว่างอบรม และหลังอบรม มีความแตกต่างกันค่ะ ข้อตกลงเบื้องต้นนะคะ ตัวอย่างต้องเป็นกลุ่มเดียวกันค่ะ หรือว่าคนเดิม ตัวแปรตามต้องเป็น ordinal หรือ scale ค่ะ ระดับข้อมูลต้องสามารถเรียงระดับได้ค่ะ ใน เอส พี เอส นะคะ ไปที่ Analyze ค่ะ เลือก Non-Parametric Test ค่ะ เลือก Legacy Dialog ค่ะ แล้วก็เลือก K-Related Sample ค่ะ จากนั้นเราจะเลือกตัวแปร time หนึ่ง pre time สอง mid time สาม post ค่ะ ลงใน test variable ค่ะ จากนั้นเลือก Spearman ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ค่า p-value เท่ากับ ศูนย์จุดห้าแปดเจ็ด ซึ่งมากกว่าค่าระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า จึงยอมรับ เอช ศูนย์ ค่ะ สรุปได้ว่าคะแนนทักษะของพนักงานในช่วงเวลาก่อนอบรม ระหว่างอบรม และหลังอบรม ไม่มีความแตกต่างกันค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาในบทที่ สิบ ค่ะ ที่เราทำความเข้าใจกับการใช้ Kruskal-Wallis Test และ Spearman Test ซึ่งเป็นสถิติ non-parametric ที่สำคัญมากสำหรับการเปรียบเทียบหลายกลุ่มค่ะ อย่าลืมนะคะว่าสถิติเหล่านี้มีประโยชน์มาก เมื่อข้อมูลของเราไม่ผ่านเงื่อนไขของ ANOVA โดยเฉพาะในกรณีที่ข้อมูลไม่เป็นการแจกแจงแบบปกติค่ะ หรืออยู่ในระดับ ordinal ค่ะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจหลักการเลือกใช้สถิติได้อย่างชัดเจนขึ้นค่ะ และสามารถวิเคราะห์ข้อมูลจริงได้อย่างมั่นใจใน เอส พี เอส ค่ะ ในบทต่อไปจะเป็นสถิติ non-parametric สำหรับข้อมูลเชิงคุณภาพ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ